สวัสดีครับผมรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ขั้นตอนการล้างทำความสะอาดห้องเครื่อง อันนี้จะเป็นรถ Isuzu เครื่องยนต์ 2005 ตัว E ปี 2009 ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อันนี้เริ่มเลยด้านหน้ารถคันนี้เป็นปี 2009 รถใช้งานมาประมาณ 10 กว่าปี มันก็จะมีคราบสกปรก คราบขี้ไคลขี้โคลนที่มันฝังแน่นอยู่นะตามชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะ อันนี้ผมเปิดฝาครอบเครื่องยนต์ด้านบนมานะมันก็จะมีคราบเขม่าน้ำมันเครื่อง คันนี้ไม่เคยล้างห้องเครื่องมาก่อนเลย นะครับให้เห็นภาพโดยรวมก่อนเลยนะครับ นี่เลยคราบตะกันต่างๆเขม่าที่มันจับแล้วก็ฝังแน่นนะไม่ออกเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่างแรก เราจะไม่ลืมทุกครั้งนี่เราจะมีถุงกันน้ำปิดอุปกรณ์สำคัญสำคัญอาทิเช่น กล่อง ECU ระบบไฟฟ้าหัวฉีด ไดชาร์จไดสตาร์ทนะอันนี้ เราได้มีการซีล นะ ตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องเอาลงนะครับ นะเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ท่านใดที่สนใจนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าที่เนี่ย นะครับผสมน้ำยาแล้วก็ทำการล้าง ให้ดูอีกทีที่เราก็ถอดฝาครอบเครื่องมาทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะน้ำยาก็ตัวนี้จะผสมแฟบง่ายๆเลยนะอันนี้ดีที่สุดเลยล้างสัก2หรือ3น้ำนะด้านหน้าด้านหลังนะ ฮะท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ ผสมน้ำยาแล้วก็ให้เจ้าที่ เล่นเลยสักครู่ตอนนี้เจ้าที่เราก็ใช้ปืนแรงดันฉีดน้ำ นะ ล้างน้ำนะครับเป็นอย่างแรกก่อนเลยฉีดพวกคราบน้ำมันต่างๆคราบที่มันเกาะหรือฝังแน่นออกนะครับ ก่อนที่เราจะลงน้ำยา น้ำยานี่จะเป็นน้ำยาพิเศษเลยนะหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านอะไหล่รถยนต์ นะอันนี้ นะครับไล่ฉีดตั้งแต่ด้านบนลง ยันด้านล่างนะครับล้างจนถึงด้านล่างเลยนะ ช่วงล่างทั้งหมดล้อ4ล้อนี่ผมถอดสปาหมดเลยนะครับอันนี้ให้เห็นขั้นตอนง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ ก็คือขอให้มีตัว ปืนแรงดันสูงนะแล้วก็น้ำยาสำคัญคือน้ำยาถ้าน้ำยาหรือแฟบเนี่ยล้างไม่ออกนะต้องเป็นน้ำยาพิเศษเท่านั้น นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูน้ำยานะของเรานี่จะใช้น้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาเชียงกงหาซื้อได้ตามร้านอะไหล่บางไผ่ก็มีนะตัวนี้ทำความสะอาดเครื่องยนต์นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันดีเซลนะ อันนี้กลวย นะครับกลวย ใส่น้ำยาแล้วก็ตัวฉีดนะตัวนี้ก็ผสม 50-50 ก็คือครึ่งๆนะครับน้ำยาครึ่งหนึ่งแล้วก็ น้ำมันโซล่าครึ่งหนึ่งนะผสมให้เข้ากันนะครับควรที่จะคนนะครับให้มันเข้ากันนะก่อนที่จะใช้งาน ตอนนี้เจ้าที่เทน้ำยาไปก่อนนะ ส่วนผสมนะครับ50-50นะ น้ำยาครึ่งหนึ่งแล้วก็ น้ำมันโซล่าครึ่งหนึ่ง น้ำมันโซล่าเนี่ยมันจะช่วย ให้ น้ำยาเวลามันไปโดนชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะได้เกาะ สามารถใช้แปรงทำความสะอาดได้ง่าย มันจะไม่แห้งไว นะก็คือว่าเวลาเราใช้แปรงถูเนี่ย นะครับเมื่อมันมีคราบเปียกอยู่เนี่ยเราไม่ต้องฉีดน้ำหรือไม่ต้องใช้น้ำยามากให้มันเปลืองนะอันนี้บอกเลย ตอนนี้เจ้าที่ผสมน้ำยาเรียบร้อยแล้วเขย่าให้มันเข้ากันนะแล้วก็เสียบเข้ากับตัว สายลม เตรียมที่จะฉีดน้ำยาทิ้งไว้ อย่างน้อยนะครับควรฉีดทิ้งไว้ประมาณสัก 15-30 นาทีนะ มันจะได้ ไม่ต้องประหยัดแรงไม่ต้องถูมากนะฉีดก็เริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่างนะ ทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีย้ำเลย นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใส่หน้ากากนิดนึง นะเสียงมันก็จะดูอู้อี้อู้อี้หน่อยเพราะว่าน้ำยามันค่อนข้างที่จะฉุนแต่บอกเลยนะน้ำยานี่มันจะไม่เป็นสารตกค้าง นะเวลาฉีดก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากาก อุปกรณ์ป้องกันไว้ก่อน นะ แล้วก็ข้อสำคัญเลยน้ำยานี่ไม่ทำอันตรายกับท่อยาง ซีลอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องยนต์นะอันนี้ผมแจ้งเลยนะ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับฉีดให้ทั่วเลย ถ้าจะให้สะอาดนะ ควรที่จะล้าง น้ำยา2 ครั้ง น้ำเปล่า นะบอกเลยนะเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วมันจะดูใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ เจ้าที่ฉีดน้ำยาทิ้งไว้ก่อน เวลามันโดนน้ำยาไปนะมันจะเป็นลักษณะนี้ ฉีดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเอาแปรงเก็บอีกทีหนึ่ง แปรงกันยันหัวน็อตเลย นะทำความสะอาดกันทุกซอกทุกมุมเลย นะรถมันจะได้ออกมาดู สวยและเหมือนใหม่ น้องๆรถป้ายแดงเลยนะจะบอกให้ท่านใดไม่เชื่อ นะครับติดตามเลยนะรับชมรับฟังเลยนะครับสักครู่สักครู่จากที่เราล้างผ่านน้ำยาในครั้งแรก นะครับเริ่มจะ คราบสกปรกเริ่มจะหลุดออกนะ อันนี้แค่เฉพาะครั้งแรกนะครับเราจะล้างทั้งหมดน้ำยา2 ครั้งล้างน้ำเปล่าอีก2 ครั้ง นะตอนนี้เจ้าที่กำลังใช้ ปืนแรงดันสูงนะฉีดทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยนะเจ้าที่กำลังเก็บรายละเอียดหลังจากที่เราได้ฉีดน้ำยาล้างเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาที นะแปรงเครื่องมือก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับก็จะเป็นแปรง ด้ามไม้อย่างนี้นะแล้วก็เป็นแปรง ด้ามยาวอย่างนี้นะถ้าให้ดีควรที่จะมีแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วเตรียมไว้ด้วยเพราะจะได้มาทำความสะอาดพวกหัวน็อตต่างๆที่แปรงด้ามใหญ่เข้าไปไม่ถึง นะ อันนี้เจ้าที่กำลังไล่จากด้านบน ลงด้านล่าง ล้างทำความสะอาดประมาณ2ครั้ง นะฮะและหลังจากนั้นก็ฉีดน้ำ อีกทีหนึ่งพร้อมกับลงน้ำยารอบ2นะฮะ อันนี้เจ้าที่ อันนี้ก็เป็นตัวผสมน้ำยา อีกครั้งหนึ่งไว้เก็บรายละเอียด เริ่มแปรง1ครั้งก่อนเลย นะอันนี้พวกคราบสกปรกต่างๆเริ่มที่จะค่อยๆทยอยหลุดออกมาบ้างแล้วนะ เดี๋ยวตอนที่เสร็จสมบูรณ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมา ไล่เรียงให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะทุกซอกทุกมุมเลยอันนี้ให้ท่านผู้ชม นะครับ ดูสภาพก่อนนะ คราบเขม่าคราบสิ่งสกปรกที่มันเกาะ ฝังแน่นอยู่อันนี้มันหลุดออกหมดเลยนะครับ รถคันนี้ปี 2009 รถ 10 กว่าปีใช้งานมาประมาณเลขไมล์ 170,000 กิโล นะวันนี้ผมได้มาทำความสะอาดล้างห้องเครื่อง ใช้น้ำยาพิเศษ นะครับ ล้างเนี่ยน้ำยา2รอบแล้วก็น้ำเปล่า2รอบ นะ อันนี้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเคลือบเงา นะครับถ้าเคลือบเงาเนี่ยมันก็จะเงาสวยเหมือนรถใหม่เลย นะอันนี้ผมให้ดูได้เลยนะครับสภาพถือว่า สวยใสเลย นะครับท่านผู้ชมสามารถทำเอง นะครับได้เลยนะช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ถ้าท่านใดอยู่บ้านนะครับ ก็สามารถดูจากคลิปนี้ นะแล้วลองทำเองได้เลย ไม่ต้องไปจ้างเขาให้เสียตังค์นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะสภาพออกมาเหมือนใหม่เลยคลีนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะใครๆก็ทำได้ นะครับลงทุนไม่กี่ร้อยบาทนะครับเสียเวลานิดนึง นะแต่รับประกันเลยว่าออกมาสวยไม่มีที่ติเลยนะครับท่านใดที่รับชมรับฟังนะถ้าชอบคลิปนี้ นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยววันหน้าผมจะมานำคลิปดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์มือสองให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ